เล่นังอาพูดนไม่ได้ครับค่นอย่งนั้นเีไ่รเวดีเว่ยดีวดี้หนึ่งสองขาสนัดไปอยู่ฝังฟ้าฝังขวาเป็นผัวงานของคุณ ยิงมึงก่อนแล้วก็ยิงมึงก่อนแล้วแค่หันมาก็มากรโดดป้องป้องไปตายมันี่ปืนมาแล้วป้องป้องนะฮะปวดบาทนะใช่หันมาลแล้วกันเนี่ยป้องตอนร่อนลงอะทำเสียง